สิเป็นผู้ประกวดหรือสิเป็นอันกำ พิธีกร
ประกวดใช่ไหม
กสิประกวดต้นนี้เนาะใส่งามป่านนี่เนาะสู่
แพ้ตั้งแต่เขาแล้วแพ้ตั้งแต่เขาไปแล้วความสูงนะ
ฮะ กล้องอ๋อกล้องสั่น เราอันนี้ไง <laughs> ขอหัวใจรัวๆให้หน่อยค่ะ
190โหเหมือนครับถูกมาก
อีก6 นาทีค่ะ อีก6 นาทีค่ะรีบรีบเลยหนูอยากอ่านคอมเมนต์มาก ที่รักกล้องมันสั่น
อย่า
ใครกดได้จากน้ำหนัก63ตอนนี้เหลือ60โอ้โหขอบคุณค่ะทานทุกวันถ่ายง่ายรสกลมกล่อมหวานน้อยอร่อยมากขอบคุณค่ะซื้อเรียบร้อยกาแฟมีแต่ก้าปลาร้าไหมปลาร้าไม่มีแต่ก้าค่ะสั่งซื้อที่ ช่องสีฟ้านะคะ190 บาทสั่งแล้ว10 ซองค่ะ1ห่อ10 ซองค่ะ
รถพี่แบม
รถพี่แหม่มรถพี่แหม่ม รีบเลยนะคะ ใครจะเอา
เรียกแก
ย้ายรถให้หน่อยค่ะ อ๋อเครื่องเสียงเพิ่น อีก5 นาทีสุดท้ายค่ะ flash sale ค่ะ flash sale กาแฟอีก5 นาทีสุดท้ายค่ะ รีบเลยค่ะ flash sale 5 นาทีสุดท้ายค่ะ
อีก5 นาที
42อีก5 นาทีสุดท้ายค่ะมาค่ะอีก5 นาทีครึ่ง รีบกดนะกาแฟนะคะเราไม่ได้จัดตลอด อันนี้เรา flash sale ให้เฉยๆวันนี้หนูไม่ได้มีเวลามาไลฟ์สดขายของทุกคนแต่ว่า มันก็ว่างเล็กๆน้อยๆแบบเวลาแบบ อันน้อยนิดของเรานั่นเองนะคะเราก็ มาไลฟ์จัด flash sale ให้ทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้ามีเสียงเรียกร้องเยอะมากกับกาแฟอ่ะรีวิวมาค่ะเดี๋ยวหนูอ่านรีวิว ของถึงแล้วเมื่อวาน เขามาส่งถึงอะไรนะ สามีบอกหนูรักซันมากกว่า ปลาละ <laughs> อ๋อแต่ก่อนสามีพี่ติดตามซันเหรอคะ กาแฟอร่อยลองซื้อไปชิมค่ะใช่ค่ะกาแฟอร่อยทานดีมากทานประจำทุกวันตั้งแต่ เปิดตัวกาแฟมาขอบคุณค่ะ มี10 ซองค่ะ
หนูลงไล่ไล่ซื้อเลยบ่
ใช่ถ้าหนูประกอบหนูก็ลงเลยโอเค
เอ้ยแต่ตาเต็มอยู่เด้อ
ทานทุกวันถ่ายง่ายรสชาติกลมกล่อมหวานน้อยอร่อยมากเนี่ยจานนี่นะ โอ้โหทานดีจริงคุมหิวกลิ่นหอมไม่หวานขอบคุณค่ะ เรียกเหมือนเดิมถึงไม่ค่อยเห็นขอบคุณค่ะพี่สา เพิ่งได้รับของเมื่อวาน3 ห่อ สั่งแล้ว มีการอัปเดตตารางงานหรือยัง งานมันก็ไม่ได้แบบ ชัดเจนแน่นอนค่ะมันก็มีบางงานเลื่อนบางงานยกเลิกอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่ได้อัปเดตงานเลยเราก็จะอัปเดตแบบ
เพราะว่างานก็เลื่อนครับ
ไม่กล้าอัปเดตไปเผื่อแบบแฟนคลับบางคนเตรียมตัวไปแล้วมันใกล้วันแล้วมันยกเลิกอย่างเงี้ยเราก็กลัวแบบ แฟนคลับเสียใจอย่างนี้ค่ะ เหลือเวลาอีก3 นาทีค่ะกดเลยค่ะใครได้ราคา190ไหนใครได้ราคา190บ้างจากราคา390เราจัดโปร290แต่ flash sale 190รีบกดเลยครับ ขอบคุณพี่สานะคะกระทงปีนี้ ได้กระทงด้วยการดีใจ ปีที่แล้วหนูยังเห็นเขาถือกระทงคนเดียวนะ ถ่ายรูปแบบ
ก็ดูตรงไหนนะ
อีก2 นาทีค่ะ อีก2 นาทีค่ะ อีก2 นาทีค่ะสั่งมา2 ห่อแล้วขับถ่ายดีมากขอบคุณค่ะ
นี่ไง
ใช่ปีนี้แสงทองมีงานในกรุงเทพเยอะ มันค่อนข้างที่จะ ส่วนมากแหละ 99% ก็เล่นไม่ได้นะคะ
ที่ไหน
มันเล่นไม่ได้เราก็ต้องยกเลิกกันไป
อันเนี้ยรายได้ยังไงเนี่ย
กดตะกร้าได้เลยสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
กล้ารายงานมันไม่ได้นะ
อันนี้ของพันบาท
เอาตรงไหนอะ เอาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ
มาจะสะสมใช่ไหม
ใช่
โยคือการสินค้า
อีก2 นาที 6 วินาทีค่ะ อีก2 นาที 6 วินาทีค่ะ โอ้ยทุกคนค่ะรีบเลยค่ะรีบเลยค่ะ
กดตรงไหนนะเราจะกดตรงไหน
รีบเลยนะ
รายได้ แล้วก็ถอนได้เลย
ใครรอไอ ใครรอตัวนี้บ้างเอ่ย ใครจะเอามันมีตะกร้าอยู่นะคะ
เก็บได้
อันนี้อะไรกันแบบ20 20
อัปเดตต่อวันดีกว่าใช่ค่ะ ไลฟ์ในต่อบ่อยๆนะคะเมื่อเช้าก็ไลฟ์ของคุณซานไลฟ์ค่ะ
มีแค่ฝั่งเดียว
เรากลับรังสิตไหมนี่แม่
ครับพรุ่งนี้
กลับรังสิตกลับบ้านก่อนไหม
ใช่
อ๋อโอเค แต่เช้าหน่อยก็ดีนะเพราะยังไม่ได้ทำไฟล์ทำอะไรเลย
หรือจะกลับวันนี้เลยเหรอ ถ้าเสร็จเร็วก็กลับวันนี้ก็ได้นะ
ก็ได้หมดแล้วแต่
ดูก่อน
เดี๋ยวดูก่อน
ดูสถานการณ์
ถ้าเราเสร็จเร็วเราก็กลับเลย
หรือไม่ถ้ากลับเช้าก็ได้กลับเช้าเช้าเนี้ย
กลับเช้าจะตื่นกันไหม
นั่นแหละ
<laughs> นั่นเลยปัญหาเพราะว่าดึกเราไม่นอนกันไง ถ้ากิจกรรมเราเสร็จเร็วเราก็อาจจะ อีกไม่ถึง1 นาทีค่ะ40 วินาทีสุดท้ายค่ะ flash sale ค่ะรีบเลยค่ะกาแฟจาก390 บาทวันนี้ flash sale 190ปกติเราก็จัดโปร290อยู่แล้วใครก็ได้ราคาโปรก็ถือว่าคุ้มแต่วันนี้คุ้มสุดสุดคุ้มลดไปอีก100จากราคา โปรโมชั่น290วันนี้ flash sale 190รีบค่ะรีบเลยค่ะ คลิกตะกร้าจิ้มตะกร้าค่ะอีก20 วินาทีค่ะ อีก20 วินาทีค่ะรีบเลยนะคะ อีก20 วินาทีค่ะ
จับจองนะทุกคนนะ
ใช่จบ
วันที่7อันนี้นะไปต่อ วันที่7ใช้นี่เลย โอเคนะ
สั่งแล้วขอบคุณค่ะ
โอเคไหม
เว้ยน่ารักมากทุกคน
โอเค
5 4 3 2 1 0หมดเวลาค่ะหมดเวลาแล้ว อยากได้อะไรอีกคะที่รักมันหัวเธอใหญ่มาก เป็นคนที่หัวหนักมาก
นี่ขนาดหัวผมนะ
ทำไมคะ เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน นี่ สุดยอด
ทำไมขายดีจังเลยเธอเนี่ย
ใครรอเนี่ยมาเนี่ยเมื่อกี้มีคนถามหาเนี่ย มีคนถามหากล่องนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ขายกันแดดให้หน่อยสิ ได้ไหม
ได้ค่ะ
20 นาที ได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้ จกตาฉันทำไมเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่ เหลือ6เหรอ
กล่องเล็กทดลอง
นี่ หันมาเลยลูก
โอ้ยสวย ใช่ค่ะลิเกก็ซื้อที่เพจนาริตะค่ะ
เหลือเท่าไหร่คะ
flash sale คนที่อยากลอง บอจ่าบอมีค่ะ ไม่มีค่ะใช้แค่ ใช่ค่ะใช้แค่ไมค์ ใช้แค่ไมค์แล้วก็อาจจะมี ร้องเพลงขั้นเวลา พรุ่งนี้เป็นลอยกระทงไหมคะ
ลอยครับพรุ่งนี้
เว้ย
เบอร์
ลูกสาว
หน้าหวานเด้อเท่เด้อ
แต่ละคน ถึกใจขนาดน้องงานประกวดนี่ เต็มที่อีหลี ไหนใครอยากได้โปรกล่องนี้บ้างคะ
ให้เท่าไหร่ดีนะ กล่องเล็กอะกล่องเล็กใช่ไหมแต่ว่าเอากล่องใหญ่มาโชว์เฉยๆแฟนขายลงมา
ใช่ ใช่ นี่มือบอสสวยหนูยังไม่ไปทำเล็บใหม่เลยค่ะหนูทำจากเกาหลี ทำเล็บที่เกาหลีแพงมากไม่กล้าล้างเลย
อันนี้คือช่วงเย็น
ร้านอาหาร เหนือนะคะอร่อยมากอยู่บงกช41อ๋อ
ร้านกลิ่นอะไรกินอะไร
ไปมาแล้วซันไปมาแล้ว
นั่นไง
หรอ
วันที่ไปตามหาแม่เธอ หาไม่เจอไปอยู่ร้านนั้น
แน่แน่แน่ ออกปากแล้วไปตามหาแม่เธอพะนะ
กี่บาทจ๊ะ
จัดโปรกล่องเล็กให้300พี่ซันเคยมาซื้อชาเขียวอะซัน ไปตามหาแพรวพราวไม่เจอว่างั้น ลงไปร้านนั้นว่าซัน ไปค่ะไปรออยู่ค่ะ มีค่ะพรุ่งนี้ไปลอยค่ะไปลอยกระทงไป ลอยกระทงกับไผ่ครับประสาน
อ่ะจะเริ่มแล้วนะ
จะเริ่มแล้วนะรีบเข้าไปใส่วะ
โอ้ยเดี๋ยวเราจะเป็น
หลุดแล้วพระเอกวะสัน หลุดแล้วหลุดแล้วเพิ่นมาเพิ่นบังเอิญไปเห็นเฮาซื่อๆว่าซั่น เป็นไรเพิ่นหลุดเองจ้า ตั้งใจไปตามหาเขาจ้าเนาะ อาหารเหนืออร่อยมาก
สามสองหนึ่ง
อ่ะ เริ่มค่ะ flash sale 20 นาทีโอ้ยให้นานไปไหมเนี่ย Flash sale 20 นาที300เอาไปลองค่ะตัวนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก อยากให้ลอง ทุกคนหนูอยากให้ลองจริงๆ ตัวนี้คือมันจะ แบบเร่งด่วนกว่ากาแฟ แต่ไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่ตัวนี้มันจะช่วยในแบบเร่งด่วนกว่ากาแฟ เพราะตัวนี้มันจะล้างออกหมดเลย ล้างออก หมดไส้หมดพุงเลย นะคะ ล้างออกหมดไส้หมดพุงรีวิวหน่อยค่ะรีวิวกล่องนี้หน่อย รีวิวกล่องนี้หน่อยทุกคน รีวิวกล่องนี้ให้หน่อยค่ะ อ่านรีวิวก่อน ไม่แพ้กับพระเอกใครงอนเก่ง เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่า เดี๋ยวเล่าค่ะ รีบนะคะทุกคนมีเวลา18นาทีเท่านั้นค่ะ เหลือ18นาที300ค่ะลองเอาไปลองก่อน เปิดให้ทุกคนได้ลองค่ะ18นาทีให้ทุกคนลองว่าเอากล่องเล็กไปทดลอง ว่าดีจริงไหมตัวนี้ช่วย เรื่องอะไรบ้าง ตัวนี้ช่วยแบบเร่งด่วนเลยค่ะเร่งด่วนเลยสำหรับคนที่แบบดื้อยาเคยทานแบบอะไรมา มันไม่ได้ผล อยากให้เอาตัวนี้ไปกินก่อนกินก่อนนอนนะคะเป็นผงชงทานก่อนนอน ผงชงก่อนนอน ผงชงก่อนนอน เล่าเลยแม่เดี๋ยวพระเอกมา ข้อหัวจงหัวใจด้วยนะคะ
โปรลิฟด้วยนะคะ
ขอโปรลิฟใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้ เอาโปรเท่าไหร่ดี ถ้าลิฟมันก็ต้องเป็นเหมาอะค่ะเหมา5แท่งให้เหมา6แท่ง หรือจะเป็น flash sale เป็นแท่งไปเลยไหมล่ะ
ได้
เอาเป็นแท่งไปเลยเนาะ
สีนี้กี่นาที5 นาทีอย่างเงี้ย
ลิฟต์นะให้10 นาทีก็พอ ซื้อง่ายๆ กล่องนี้ flash sale 300ค่ะ รีบเลยนะคะ ดีอย่างไรดียังไงกล่องนี้ รีวิวหน่อยค่ะ เบแพ้วสวยตัวเล็กนิดเดียวขอบคุณครับ เดือนนี้มีงานรำไหมคะวันที่8มีค่ะ ทำไมไม่ให้พระเอกกินคะพระเอกตัวบวมหมดเลยต้องมาเห็นตัวจริงเขาก่อนค่ะเขาไม่ได้อ้วนค่ะแต่เขาเป็นคนเจ้าเนื้อตอนนี้เขาก็กินทุกวันค่ะ ซุนซันเขาก็กินทุกวันถ้าไม่กินก็คือโอ้โหบอกเลยว่า
บวมกว่านี้
เขามันเป็นวัยที่เขากำลังกินเนาะทุกคนมันเป็นวัยที่กำลังกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราเป็นคนที่ทำงานกลางคืนแล้วมัน เมื่อยไหม คือจังเตะบอลมาไม่เมื่อยสิ คือมันต้องกินอ่ะมันต้องเพิ่มพลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ว้าว ขึ้นบ้านใหม่วันที่3
ฮะ
ผมก็กินอยู่ครับผมแต่
วันที่9 ธันวา
ไอผมว่ากินอันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องที่ค่อยๆระบายนะครับผมถ้าลดมันก็ลดได้เลยครับ
ใช่ถ้าลดก็ลดได้เลย
แต่ จะเห็นแต่ถ้าพี่เอาไปกินมันพี่กินไม่ได้ครับเพราะมันไม่ได้ช่วยเรื่องมารยาทครับ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
มันช่วยเรื่องระบายครับมาเบิ้งด้วยครับเบิ้งตัวจริงเลยพี่กับผมดีกว่ามาเบิ้งเลยครับผม่
ใช
รู้ว่ามันพิมพ์อะไรก็ได้ครับแต่ หลายๆคนเขาไม่ชอบใครบูลลี่ผมก็ไม่ได้ใครมาบูลลี่หรอกผมก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นนะครับถ้าผมไปบูลลี่ว่าเอ้ยพี่หน้าตาแม่งแย่พี่จะชอบไหมครับ
มารยาทนิดนึ ง ไม่แบบ ไม่ ได้อยากแบบบูลลี่แบบคนเท่าไหร่หรอกแต่อยากมา
ใช่ จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะพี่แต่อ๋อ
แต่ อยากมาบูลลี่สินค้าเราอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาแบบคนที่กินแล้วรีวิวดีกว่า
แมน ครับผมกินอาหารเม็ดพี่อะเชื่อผม
อืม เห็นไหม อย่างนี้แหละ อย่าให้แรงถ้าไม่พูดก็ไม่พูดแต่ถ้าได้พูดแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ้าวยาวเลย เออนี่เห็นว่า แห้งเด้อเธอดังได้แห้งแล้วดังแห้งเด้อจ้าเอากระบอยู่เด้อเขาสิบอกให้ เออ อยากเห็นหน้าคนเม้นจังเลยอ่ะ เพจนี่แหละ ใช่ คนแบบ คนเม่นหรือว่าเอี้ยงกระซางพี่น้องคะเจ้าอย่าไปหาเว้าแบบ การมีมารยาทนิดนึงนะคะ คุณเห็นตัวจริงเขาหรือยังมาว่าให้เขาอ่ะ เห็นตัวจริงเขาหรือยังมาว่าให้เขาบูลลี่คนนั้นคนนี้นะคะ
ขึ้นแล้ว
เอาคนที่เจอตัวจริงกันดีกว่าคือหนูอยู่ในกล่องเนี่ยหนูก็สิรู้สึกว่าคนก็สิมองว่าหนูอ่ะ ตัวใหญ่กว่านี้นะคะตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่า
กล่องหนึ่งมีกี่ซองจ้ากล่องเล็กทดลองที่เราจัดเซลล์อยู่นี่คือมี5ซอง
อ่ะที่เรา flash sale กล่องเล็กนะคะกล่องเล็ก5ซองนะคะตัวเนี้ย อุ้ยขอน้ำกินหน่อย ตอนนี้ตวนศาสตร์บสูน้ำก็มีกิน
เขาเอามาหรอบ่น้ำ
ตัวจริงไม่อ้วนหรอมาก ต่างประเทศก็ถือมา แต่ว่ายุคสมัยสมัยนี้มัน ก็ควรนะมันก็ควรที่จะมีมารยาทมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าสักว่าจะพิมพ์อะไรลงไปก็พิมพ์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณไปพูดกับเพื่อนคุณอ่ะเพื่อนบางคนเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะที่คุณไปพูดอะไรแบบเนี้ย โอ้แม่ลืมเล่า หล่อกว่าในกล้องมากๆขอบคุณค่ะ